อุ้ยนี่ลอยไปแล้ว
ลุงเดบอย
กดถ่ายยัง
ข้างล่างนี้
อ่า
กดถ่ายยัง
อะไรครับ
ถ่ายแล้วเหรอ
เออพูดดิ
อ่านี่นะครับเรากำลังจะลอยโคมนะครับเขาดาวปีใหม่นะฮะ
บอยเอาเปิดดิ
ปิดตาครั้งหนึ่งด้วยนะ
อธิษฐานด้วยนะมึง
มามามา เต็มไหม เดี๋ยวผมอธิษฐานก่อน
ต้องถ่ายในอันนี้แหละมั้ง
เดี๋ยวอธิษฐานก่อน
อธิษฐานที่อะไรมันก็ในใจดิ
มา
เฮ้ยกูอธิษฐานด้วยได้ปะ
ประมาณนี้ฟ้ามาอธิษฐานเลย
ตอบไม่ได้อะมองหน้ามึงไปก่อนมองมองมอง
จับจับได้จับได้ ไม่เอาไม่มองหน้ากูเลยมองโคมเลย เออ
อันนี้นะครับโคมกำลังจะอธิษฐานนะครับ
เฮ้ยมองจุดมองใต้ล่างดิฟ้ากล้องเอากล้องลงข้างล่างดิ นี่ครับ
เฮ้ยไฟ
เอาเหรอไอ้เหี้ยฟ้าไอ้เหี้ยกายมัน
เฮ้ยอย่าถือเอียงดิ
กูไม่ได้เอียงนะ
ไอ้กายมึงไม่จุดให้มันไม่รอบรอบวะ
เออ
นี่เนี่ยบอยจ๋า
ลุงเต๋ครับ
ขอไฟหน่อยครับ
เอ็งจุดไหนวางลงกับพื้นให้ไอมันขึ้นนั่น
เอาข่อยบอยดีกว่า
เดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวลอย เพราะถ้าเรามาถึงนี้แบบนั้นไงไอมันนั้นมันจะออก ไอมันจะออกไป
เราต้องถือยังไงครับ
ต้องเอาวางลงกับพื้นเดียว
อ๋อไอ้ก้มหน่อยก้มหน่อยเต็ก
ฟันฟันมันจะได้ดันไง
เดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยว
มันได้ให้มันพูดอันนี้ใช่ไหมอุ้ย
มันยังไม่ทั่วเลยเนี่ย
อ่าเพราะเดี๋ยวไอไฟมันจะดันนะ คือว่านั่นมันก่อนไง
ไอ้ฟ้าถ่ายอะไรมึงเนี่ย
เอาก็นี่ไงถ่าย
ถ่ายหน้าคนเลยฟ้า
อ่ะร้อยถ่ายอันนี้
ถ่ายหน้าคน
เนี่ยมันไม่ไปเว้ย
จุดโคมนะจุดโคม
งั้นกูไม่จับแล้วนะ
เอาลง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 
จับไปก่อนให้กูจับด้วย
อ่าลงมาให้ฟันมันเนให้ให้ฟันมัน
ไม่ไป
อ้าว
ช่วยกัน
แทนนี่แหละแทนใกล้สุดแล้ว
อ่าครับ
พูดมา
ก็ช่วยกันอธิษฐานนะครับเพื่อนๆ
อธิษฐานยัง
อย่ามัน
โอ้นี่เขาจุดกันเต็มเลยอ่ะ
ให้ให้ติดต้นมะนาวไว้ไม่ไปไว้
ลอยแล้วมึงลอยแล้วมึง
ยังอยู่ยังไม่ทันได้แบบ อาเต็กมั้ง อันนี้ทำดีวันเดียวนะครับ
วันเดียวมันจะโดดขึ้นมาเองอ่ะ
ตอนต่อไปก็ทำบาป
บ้า
ทุกวันเลย
โล
ดูหน้ามันก็รู้นะครับ
ถ้าไม่หยุดไม่หย่อน
หน้านี่ บาปหนาสิบปีนะครับก็ไม่หาย
เลี้ยวไป
ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข
ยังหรอกเยอะอีกเต็ก ไม่ไม่ไม่ไปเยอะ
ความแข็งแรงนะครับ
ไปยัง
ปีนี้ขอให้มึงเอและกันแทน
สอบได้ สอบได้เกรดเอกันทุกคนเลย
ถ้าจะเอก็ต้องเลิกเล่นฮอนก่อนนะครับ
<laughs>
เฮ้ยฟ้าลองลองลองอย่าจับดิฟ้า
ไม่ก็ไม่ได้เอนะฮะ
เออ
ไปแล้วไปแล้วอ่าไปแล้ว
เอายังอะเต็ก เอายังอะ
พุ่งแล้ว ไปแล้วไปเต้นด้วย แล้วไป ดีเก็บไว้
เฮ้ยต้องแนวนี้
โอ้ของเราปีนเลยอะ
ไปเลย
จ่ายข้างบนเลยฟ้าจ่ายข้างบนเลย
นี่อันนี้คือโคมที่กำลังลอยขึ้นมาหมดแล้วนะครับโอ้โห สองสี่หกเจ็ด เจ็ดอันเลยอ่ะ
ไอ้เต็มดูของเราเลย
สวยมาก
ไปนู่นแล้ว
ของเราไปไหนแล้ววะ
นู่นนู่น
ไหนวะ อันนั้นเหรอ
เออ
ที่นู้นน่ะนะ
ไม่ใช่นู่น
โน่นนี่
อันนี้มีสองอันอ่ะที่ปล่อยขึ้นไปสองอันพร้อมกันอ่ะ
เดี๋ยวที่ปล่อยคู่อ่ะด้านด้านนี้
ด้านขวาสุดใช่ไหม อ่าของพวกผมด้าน
เฮ้ย
ขวาสุดนะครับ
หันดิ
ถ้ามันมันขึ้น
เฮ้ย
อะไร
สวัสดีชื่นบ้าน ลมแรงเบื้องบน
อ้าวอันนี้ยังไงเนี่ยอันนี้ยังไง ลอยเหมือนกันนะคะ
นะเต้นดิ ชื่นบ้าน
เออตั้งแต่ละ
พอยัง พอแล้วนะ